ในยุคนั้นทัพปีศาจแดงเดินทางมาแข่งขันในฐานะการเป็นทริปเปิลแชมป์ครับ ปรากฏว่าโดนวาสโก ดากามาสอนบอลเลยครับ เอ็ดมุนโดยิง 1 ประตู โรมาริโอยิงอีก 2 ประตู มันเป็นการประสานงานระหว่างผู้เล่น 2 คนที่เกลียดขี้หน้ากันมากที่สุด แต่ผลงานออกมาเลิศหรูที่สุด การชิงดีชิงเด่นของทั้งคู่ไม่เคยจบครับ แย่งปลอกแขนกัปตันทีม ไม่ส่งบอลให้กัน แย่งยิงประตูกันเอง หรือแม้กระทั่งแย่งกันยิงจุดโทษครับ จากเหตุการณ์ตรงนั้นครับ เอ็ดมุนโดเลยตั้งปณิธานเลยครับว่า ไม่มีทางจะเป็นเพื่อนกับไอ้หมอนี้ได้แน่นอน เป็นคู่ขาแบดบอยครับ คู่หูขวางนรกที่เกลียดกันที่สุดบนหน้าประวัติศาสตร์ฟุตบอลของบราซิล
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Footballista ครับเดี๋ยวผมจิตกร ศรีคำเครือ และนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลครับ ในโลกของฟุตบอลนะครับ การเล่นเป็นทีม 11 คน หรือโดยเฉพาะในตำแหน่งที่เล่นร่วมกันนะครับ บางครั้งมันอาจจะเป็น เรื่องยากครับที่ จะให้ผู้คนเหล่านั้นเนี่ยรู้สึกดีกับเพื่อนร่วมทีมทุกๆคน เพราะฉะนั้นเราจึงได้ยินข่าวสารมาโดยตลอดครับว่าคนนั้นไม่ถูกกับคนนี้ คนนี้ไม่ถูกกับคนนั้น แต่ยังเล่นฟุตบอลด้วยกันได้อยู่ภาพที่มันชัดเจนก็อาจจะเป็นแอนดี้โคกับเท็ดดี้เชอริงแฮมที่เรานึกภาพออก นอกสนามนี่ไม่เคยคุยกันเลยนะฮะ แต่ในสนามก็ยังเล่นด้วยกันได้ดีอยู่ แต่ที่บราซิลก็มีเหมือนกันครับ เป็นเรื่องราวของนักเตะ 2 รุ่นครับ รุ่นพี่กับรุ่นน้อง นั่นคือโรมาริโอกับเอ็ดมุนโด และครั้งหนึ่งในปี 2000 ครับ พวกเขาเคยโลดแล่นให้กับวาสโกดากามาอย่างยอดเยี่ยม แต่ก็ถูกขนานนามว่าเป็นคู่ขาแบดบอยครับ คู่หูขวางนรก ที่เกลียดกันที่สุดบนหน้าประวัติศาสตร์ฟุตบอลของบราซิล เรื่องนี้มีความเป็นมาอย่างไร แล้วเกลียดกันขนาดไหนนะฮะ ระหว่างโรมาริโอกับเอ็ดมุนโด ติดตามไปพร้อมๆกันครับ จุดแรกเราอาจจะเริ่มต้นกันที่ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนนี้ครับ เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกัน เติบโตมาจากที่เดียวกัน และมีความฝันที่จะกลายเป็นยอดนักเตะเหมือนกัน โรมาริโอเนี่ยเป็นรุ่นพี่เอ็ดมุนโด 5 ปีครับ แม้ว่าไม่ได้ลงเล่นในทีมชุดใหญ่ให้กับวาสโก ดากามา แต่ว่าเติบโตที่นี่ครับ เป็นเด็กฝึกหัดและก็เริ่มต้นอาชีพการค้าแข้ง ซึ่งเอ็ดมุนโดนั้นก็ เดินเข้ามาไล่เลี่ยกัน เติบโตมาจากชุดเยาวชนเหมือนกัน รู้จักมักคุ้นกันเป็นอย่างดี แต่ความยอดเยี่ยมของโรมาริโอนั้นเป็นภาพจำมากกว่าครับ เขาก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ในปี 1988 กลายเป็นขวัญใจของทีมครับ แม้ว่าจะสูงแค่ 167 เซนติเมตร แต่ว่ามีความพริ้วไหวลีลาการจบสกอร์ และท่วงท่า มาดของเขาดูเท่เหลือเกิน ด้วยคุณสมบัติดังกล่าวครับทำให้ชื่อเสียงโด่งดังไปถึงทวีปยุโรป ก่อนที่จะย้ายไปอยู่กับ PSV Eindhoven ในปี 1988 หลังจากที่โรมาริโอย้ายไปยุโรปประมาณปีถึง 2 ปีครับ เอ็ดมุนโดก็เติบโตขึ้นมากลายเป็นตัวแทน นี่คือเด็กสร้างคนใหม่ครับ สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือทั้งคู่มีความมั่นใจตัวเองสูงมากๆ โรมาริโอนั้นสร้างผลงานไว้มากมายครับก่อนที่จะย้ายออกไป นั่นทำให้เอ็ดมุนโดที่เชื่อว่าตัวเองก็เก่งไม่แพ้กันเนี่ย เริ่มไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่ เพราะมักจะถูกเอาไปเปรียบเทียบเสมอ เรื่องราวเริ่มต้นจากตรงนี้เลยครับ รุ่นพี่ผลงานดีย้ายทีมออกไป รุ่นน้องเติบโตขึ้นมา แม้ว่าจะทำผลงานได้ดีขนาดไหน ก็ไม่พ้นถูกเอาไปเปรียบเทียบกับรุ่นพี่ แต่สิ่งหนึ่งที่ทั้งคู่อาจจะยังไม่รู้ก็คือ ทั้งสองคนนั้นบุคลิกเหมือนกันเลยครับ ทัศนคติก็เหมือนกัน ผลงานในสนามยอดเยี่ยม แต่ระหว่างการซ้อมนั้นโอ้โหต้องบอกว่าหนักหน่วงเหลือเกิน เป็นสไตล์นักเตะลาตินที่ ขวนขวายหาความสุขก่อนในเรื่องของสภาพร่างกาย ชอบปาร์ตี้ชอบดื่มชอบเที่ยว เป็นแบบนี้กันมาตั้งแต่เด็กๆครับ พูดให้เห็นภาพก็คือแข้งพรสวรรค์สูงที่ไม่แยแสในเรื่องของการซ้อมเลยครับ แต่ด้วยฝีเท้าที่ ระดับโลกเลยครับ มันเลยทำให้ทั้งคู่นั้นก้าวไปสู่ความสำเร็จในเส้นทางการเป็นนักฟุตบอล ตอนที่ย้ายมาอยู่กับ PSV Eindhoven ครับโรมาริโอมีกุนซือก็คือกุสฮิดดิง ฮิดดิงถึงขั้นยอมรับเลยนะครับ ว่าเป็นอะไรที่แตกต่างมากกับการที่ต้องมีนักเตะอย่างโรมาริโออยู่ในทีม ซึ่งบางทีเขาต้องยอมปิดหูปิดตาบ้าง เพื่อจะให้สถานการณ์ทุกอย่างมันดำเนินไปข้างหน้า นักเตะแบบนี้เป็นพวกศิลปินครับลงสนามแบบทัศนคติเหมือนทุกอย่างมันเป็นเรื่องง่ายมาก แค่เดินออกไปแล้วก็ยิงประตูแล้วทีมชนะ แม้ว่าฮิดดิงจะผิดหวังในเรื่องของการซ้อม แต่เขาไม่เคยผิดหวังในเรื่องของผลงานในสนามของโรมาริโอเลยครับ หลายๆ ครั้งครับเวลาเล่นเกมใหญ่ก่อนจะเริ่มการแข่งขัน ทุกๆคนก็อาจจะรู้สึกแบบ เครียดกดดันเพื่อจะพยายามทำงานให้มันดีที่สุด แต่ก็มีโรมาริโอเนี่ยแหละครับที่มันจะเข้ามาพูดคุยกับกูซิดดิ้งแบบสบายๆ เจ้านายใจเย็นๆไม่ต้องตื่นตระหนกหรอก เดี๋ยวผมลงไปผมก็ยิงให้ทีมได้เองแหละ แล้วเราก็จะชนะเหมือนเดิมฮิดดิ้งบอกว่า โรมาริโอเป็นแบบนั้นเลยครับ และเวลาที่เขาพูดแบบนี้ทีไรนะฮะได้เรื่องทุกที สมมติว่าผมส่งเขาลงสนาม 10 เกม เขาก็จะเป็นคนยิงประตูและพาทีมเป็นผู้ชนะได้ประมาณ 8 เกม เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละ ซึ่งกูซิดดิ้งก็ยอมรับครับว่าบางครั้งก็ต้องยอม มองข้ามมองผ่านไปบ้างไอ้เรื่องไร้ระเบียบวินัยแบบนี้ คราวนี้ตอนย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนามีเรื่องคลาสสิกอยู่เรื่องหนึ่งครับ ตอนนั้นโค้ชผู้ยิ่งใหญ่ก็คือยูฮันคราฟครับ ซึ่งทุกคนเคารพนับถือมาก ไม่มีใครกล้าปีนเกลียวใดๆทั้งสิ้น แต่มีอยู่วันหนึ่งครับ มันเกิดขึ้นก่อนที่จะมีงานคาร์นิวัลครั้งใหญ่ของบราซิลครับ โรมาริโอก็เดินเข้าไปถามโยฮันครัฟบอกว่าจะขอลากลับบ้านสัก 2 วันได้ไหมครับ เพื่อจะไปเที่ยวงานคาร์นิวัลนี่แหละโยฮันครัฟตอบไปว่าไงรู้ไหมครับครัฟบอกว่า ถ้างั้นแกลงไปแล้วยิงได้สัก 2 ประตูสิ แล้วฉันจะให้แกพักได้สัก 2 วัน และเมื่อเกมนั้นมาถึงนะฮะก็ส่งโรมาริโอลงสนามตามปกติ ปรากฏว่า เขาใช้เวลาเพียงแค่20 นาทีครับ ยิงได้2ประตู ตามคำมั่นสัญญาเลย พอยิงเสร็จก็วิ่งมาข้างสนามแล้วก็กระซิบบอกกับยอนคราฟบอกว่าเอาน่าโค้ชผมมีเครื่องบินส่วนตัว ใช้เวลาเดินทางไม่ถึง1ชั่วโมงหรอกคราฟบอก เจอแบบนี้ก็ต้องยอมครับจะให้ไปผิดคำมั่นสัญญาได้อย่างไรนั่นแหละครับโรมาริโอ ส่วนเอ็ดมุนโดเอาละฮะในขณะที่โรมาริโอกำลังไล่ถล่มลีกของยุโรป เอ็ดมุนโดก็กลายเป็นกำลังสำคัญของวาสโกดากามาครับเขาสูง177เซนติเมตรมีความรวดเร็วปราดเปรียว control ลูกบอลได้อย่างเป็นเลิศดุดันราวกับสัตว์ร้ายจนได้รับฉายาว่า The Animal หรือไอสัตว์ป่าเอ็ดมุนโดเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในผลงานตัวเอง อย่างสูงมากครับและเขาเชื่อว่าตัวเองเนี่ยเก่งที่สุดเสมอไม่ว่าจะเอาใครมาเปรียบเทียบก็ตามและหนึ่งในนั้นก็คือโรมาริโอ ครั้งหนึ่งเขาเคยให้สัมภาษณ์ครับต่อให้เป็นโรมาริโอหรือแม้กระทั่งโรนัลโดเองก็ตามไม่มีใครเก่งไปกว่าผมหรอกช่วงที่ฮอตๆนะฮะเอ็ดมุนโดเคยได้รับข้อเสนอจากเรอัลมาดริดด้วยสัญญาระยะยาวถึง8ปีครับนั่นคือโอกาสดีมากที่เขาจะก้าวไปสู่ลีกของยุโรปและพิสูจน์ตัวเองแต่สุดท้ายดีลนี้ก็ล่มไปครับเขาไม่ได้กลัวครับแต่รับไม่ได้ที่เรอัลมาดริดจ่ายค่าเหนื่อยให้กับตัวเขาเนี่ยน้อยกว่าสมัยที่เล่นในบราซิลด้วยซ้ำไปดังนั้นการอยู่ที่บ้านเกิดของตัวเองเตะฟุตบอลไปปาร์ตี้ไปดื่มกินสนุกสนานเฮฮา วินัยไม่ต้องจริงจังตามสไตล์ของเขามันก็ดีกว่าในการไปเล่นยุโรปเป็นไหนๆครับแต่สุดท้ายเขาก็ไปเผชิญหน้ากับลีกยุโรปจนได้กับทีมฟิออเรนติน่าครับ แล้วมันก็มีเรื่องสุดคลาสสิกเกิดขึ้นในฤดูกาล 1998-99 ครับฟิออเรนติน่ากำลังคั่วแชมป์กัลโช่เซเรียอาเอ็ดมุนโด กาเบรียล บาติสตูตา รุยคอสตาโอ้โหนี่คือ3ทหารเสือที่กำลัง พาม่วงมหากาฬนั้นก้าวขึ้นสู่ระดับสูงครับกระทั่งมาถึงเกมหนึ่งครับซึ่งถือว่าเป็นเกมสำคัญมาก โชคร้ายที่กาเบรียล บาติสตูตานั้นบาดเจ็บ และนั่นทำให้ ความหวังทั้งหมดไปตกอยู่ที่เอ็ดมุนโดครับโค้ชของทีมชุดนั้นคือโจนี่ ตราปาโตนี่ครับกำลังจะตั้งความหวังว่าเอาละจะให้เอ็ดมุนโดนั้นเป็นตัวถล่มประตูแล้วก็พาทีมเก็บชัยชนะได้ในเกมสำคัญแบบนี้แต่ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับมารู้ตัวอีกที เอ็ดมุนโดแอบขึ้นเครื่องบินหนีกลับบราซิลไปแล้วครับในขณะที่มีเกมสำคัญรออยู่ทีมกำลังคั่วแชมป์ แล้วดาวซัลโวของทีมอย่างบาติสตูต้าก็ยังเจ็บอยู่ซึ่งเอ็ดมุนโดกลายเป็นตัวความหวังขึ้นมาทันทีครับปรากฏว่าหนีครับหนีกลับบ้านเพื่อไปเที่ยวงานคาร์นิวัลนี่แหละครับการทำครั้งนั้นครับทำให้เขาโดนแฟนบอลนั้นตราหน้าว่าเป็นคนเห็นแก่ตัวที่สุดในประวัติศาสตร์และกลายเป็นฟางเส้นสุดท้ายระหว่าง ตัวเขากับฟิออเรนติน่าขาดลงทันทีครับ สุดท้ายเขาโดนเลหลังให้กับวาสโกดากามาสโมสรที่เหมือนเป็นบ้านเกิดของเขานั่นเองเอ็ดมุนโดกลับมาเป็นพระเจ้าที่วาสโกดากามาอีกครั้งในปี 1999 จนกระทั่ง1ปีถัดมาครับพี่ใหญ่คนสำคัญ กลับมาบ้านเหมือนกันหลังจากที่แยกทางกันไปนานนะครับแต่มันก็ยังมีเรื่องที่ถูกเปรียบเทียบกันอยู่โดยเสมอย้อนกลับไปปี 1998 ครับ เอ็ดมุนโดกำลังทำงานยอดเยี่ยมกับฟิออเรนติน่า ส่วนโรมาริโอนั้นกลับมาเล่นในบ้านเกิดแล้วครับเล่นให้กับฟลาเมงโกซึ่งต้องว่าตามตรงว่าฟอร์มในณวินาทีนั้นเอ็ดมุนโดดีกว่าและสุดท้ายโควต้าในการไปลุยฟุตบอลโลกปี 1998 เอ็ดมุนโดคว้าไปได้ครับ โรมาริโอไม่ได้ไป สื่อในบราซิลเล่นประเด็นนี้สนุกสนานมากๆครับ โรมาริโอหมดน้ำยาแล้วไม่ได้ไปฟุตบอลโลกเพราะว่าเอ็ดมุนโดเก่งกว่าเหมือนราดน้ำมันลงไปในกองไฟครับทั้งคู่ก็เล่นสงครามจิตวิทยาผ่านสื่อมาโดยตลอด พอหลุดโควต้าจากฟุตบอลโลกครับโรมาริโอไปเปิดบาร์เล็กๆของตัวเองครับริมชายหาดที่ริโอเดจาเนโรครับใช้ชื่อว่ากาเฟ่โดโก ซึ่งเป็นบาร์ทีมฟุตบอลบราซิลเลยครับทั้งร้านเนี่ยตกแต่งยอดเยี่ยมเข้ากับสถานการณ์ แต่จุดที่มันน่าสนใจคือหน้าห้องน้ำชายครับโรมาริโอให้ช่างวาดรูปเอ็ดมุนโดกำลังทำหน้าเศร้านั่งอยู่บนลูกบอลที่กำลังรั่วคล้ายๆแบบแซวครับหยิกแกมหยอก เนื้อหาประมาณว่าคิดถึงเธอจัง เพราะในตอนนั้นเนี่ย เอ็ดมุนโดมีข่าวว่าเพิ่งโดนแฟนสาวบอกเลิกจนเป็นเรื่องราวฟ้องร้องขึ้นโรงขึ้นศาลกันธรรมดาก็ไม่ค่อยชอบหน้ากันอยู่แล้วครับเจอแบบนี้เข้าไปเอ็ดมุนโดก็ไม่ตลกด้วยโทรไปเคลียร์เลยครับโทรไปหาโรมาริโอทันทีหวังว่าจะอย่างน้อยก็มีความสัมพันธ์กันเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันมาอย่าให้ลบรูปนี้ออกไปแต่โรมาริโอบอกไม่ลบครับแถมยังหัวเราะเยาะเย้ยหยันตามมาอีกเขามองเป็นเรื่องตลกครับแต่เอ็ดมุนโดไม่ขำด้วยจากเหตุการณ์ตรงนั้นครับ เอ็ดมุนโดเลยตั้งปณิธานเลยครับว่า ไม่มีทางจะเป็นเพื่อนกับไอ้หมอนี้ได้แน่นอนคราวนี้ก็ได้เวลาเอาคืนบ้างครับบางครั้งเขาก็ใช้สื่อเนี่ยเป็นเครื่องมือโจมตีโรมาริโอ ออกแนวแซวๆครับบอกว่าเอ็ดมุนโดบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเก่งกว่าเยอะเลยได้ไปฟุตบอลโลกส่วนโรมาริโอนั้นหมดยุคไปแล้วไม่ต้องไปสนใจหรอกการฟาดฟันผ่านสื่อตรงนี้เนี่ยนะฮะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งปี 2000 นั่นแหละครับโรมาริโอกำลังโชว์ผลงานได้ดีกับฟลาเมงโกและวาสโกดากามาก็ไปดึงตัวเขากลับมาร่วมทีมอีกครั้งเพื่อมาลุยในรายการศึกสโมสรโลกแต่ โรมาริโอก็รู้อยู่แล้วครับว่าเอ็ดมุนโดอยู่ที่นั่นและเป็นกัปตันทีมด้วยครับเขาเลยมีข้อแม้ครับกับประธานสโมสรบอกว่าย้ายแน่นอนครับผมจะย้ายกลับไปอยู่กับวาสโกดากามาแน่ขอเพียงข้อแม้ก็คือผมต้องได้เป็นกัปตันทีมคราวนี้ ศึกชิงตำแหน่งลูกรักท่านประธานก็เกิดขึ้นครับเอ็ดมุนโดเนี่ยถือว่าได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจจากประธานสโมสรเต็มเปี่ยมครับอยู่กันแบบใจแลกใจแม้ในช่วงระหว่างนั้นมีข้อเสนอมากมายครับโดยเฉพาะจากทางลาซิโอเข้ามาประธานสโมสรก็ขอร้องให้เอ็ดมุนโดนั้นอยู่ทีมต่อไปครับ ดังนั้นเขาคือลูกรักเบอร์หนึ่งแน่นอนแต่หลังจากที่โรมาริโอย้ายเข้ามาครับมันก็เกิดเรื่องขึ้นวันหนึ่งครับเอ็ดมุนโดเดินเข้าไปในห้องแต่งตัวสิ่งที่เขาเห็นก็คือโรมาริโอเอาปลอกแขนกัปตันทีมไปใส่โวยแหลกทันทีเลยครับเอ็ดมุนโดโวยเลยเรื่องบ้าอะไรเนี่ยนายเอาปลอกแขนไปใส่ได้ยังไงคำตอบจากรุ่นพี่ก็คือช่วยไม่ได้วะน้องนี่คือการตัดสินใจของท่านประธานและนั่นก็คือแตกหักแบบ ไม่เผาผีกันเลยครับกลายเป็นความบาดหมางจนมาถึงทุกวันนี้สำหรับความสัมพันธ์ระหว่างโรมาริโอกับเอ็ดมุนโดการชิงดีชิงเด่นของทั้งคู่ไม่เคยจบครับแย่งปลอกแขนกัปตันทีมไม่ส่งบอลให้กันแย่งยิงประตูกันเองหรือแม้กระทั่งแย่งกันยิงจุดโทษครับทุกครั้งก็ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นบาดหมางเพิ่มเติมไปเรื่อยแต่สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเกลียดกันแค่ไหนไม่ว่าจะมองหน้ากันไม่ติดกันขนาดไหนผลงานของคู่หูขวางนรกคู่นี้ ก็ยังยอดเยี่ยมเหมือนเดิมครับด้วยความที่พวกเขาไม่เคยยอมใครอยู่แล้วและมีความเชื่อมั่นตัวเองสูงมากครับรวมถึงมีเซนส์ในการเป็นนักเตะระดับโลก ทันกันครับ นอกสนามไม่คุยกันเกลียดกันแต่พออยู่ในสนามก็ต้องมีบางครั้งที่ต้องเล่นร่วมกันซึ่งผลงานนั้นออกมายอดเยี่ยมครับหลังจากย้ายกลับมาอยู่กับวาสโก ดากามาครับโรมาริโอลงเล่นไป135นัด ยิงไป132ประตูครับขณะที่เอ็ดมุนโดแม้ว่าในช่วงหลังจะย้ายทีมออกไปครับแต่ผลงานในการลงเล่นในสโมสรชิงแชมป์โลกเมื่อปี 2000 นั้นยอดเยี่ยมมากๆครับ ไฮไลท์ก็คือเกมถล่มแมนยูไนเต็ดหมดสภาพ 3-1 อย่าลืมนะครับว่าในยุคนั้นทัพปีศาจแดงเดินทางมาแข่งขันในฐานะการเป็น Triple Champ ครับแชมป์พรีเมียร์ลีกแชมป์เอฟเอคัพและแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกปรากฏว่าโดนวาสโก ดากามาสอนบอลเลยครับเอ็ดมุนโดยิง1ประตู โรมาริโอยิงอีก2ประตูน่าเสียดายครับที่บั้นปลายนั้นวาสโก ดากามาไปไม่ถึงฝันครับพวกเขาแพ้ต่อโครินเธียนส์ในรอบชิงชนะเลิศด้วยการดวลจุดโทษแต่อย่างไรก็ตามครับทัวร์นาเมนต์นั้นก็ยังถูกพูดถึงมาถึงทุกวันนี้ครับว่ามันเป็นการประสานงานระหว่างผู้เล่น2คนที่เกลียดขี้หน้ากันมากที่สุดแต่ผลงานออกมาเลิศหรูที่สุด นั่นคือโรมาริโอและเอ็ดมุนโดครับผมว่าน่าจะมีแฟนของทั้งสองคนนั้นอยู่พอสมควรครับในบ้านเรานะฮะ คอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยครับจำทั้งสองคนนี้ได้หรือเปล่าหรือจำได้ในแง่มุมไหนบ้างนะฮะลองส่งแสดงความเห็นเข้ามาได้นะครับแล้วก็ฝากติดตามช่องทางของเราด้วยนะครับทั้งใน YouTube Facebook Twitter Instagram ครับรวมช่องทางใน Podcast ด้วยนะครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast เพียงแค่ search คำว่า Main Stand ครับวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ
ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter b l o g d i t เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast